อีเวนต์แน่นเลยอะไรอย่างงี้คิวทองหรือเปล่า
ช่วงนี้เหรอ ไม่โอ้ยไม่ถึงทองขนาดนั้นนะก็พอจะมีเวลาว่างบ้างเรื่อยๆครับ
อืม แต่สำหรับตัวเรางานเยอะไหมครับตอนช่วงนี้
ช่วงนี้เริ่มจะไม่ค่อยเยอะแล้วครับเพราะว่าละครก็เปิดกล้องแล้วก็ค่อนข้างจะหนักไปทางเวิร์กช็อปแล้วก็ทำการบ้านครับ
อ๋อ
แต่พออย่างนี้มันเหมือนมีคนมาว่าเราไม่มีละครต่อเลยอะไรอย่างเงี้ยหลังจากจบผู้ชายไปแล้ว
อืม
อยากรู้ไหม คอยดู
เออ
เดี๋ยวจะหาว่าคุยคอยดูเหอะ
เพิ่งมีบวงสรวงเนาะ
ก็จริงๆก็ รับช่วงนี้คือบอมมีเรียนด้วยครับก็ทำให้รับได้อาจจะเป็นช่วงนี้ก็เรื่องเดียวครับ
เออ เออ
ก็ ส่วนละครเรื่องต่อๆไปก็คอยดูแล้วกันเนาะ
ใช่เพิ่งบวงสรวงล่าสุดใช่ไหมครับเรื่องนี้
ใช่ครับเรื่องคิวบิกครับ
อืม อ่ะเรื่องหัวใจ
ถามว่าเฮ้ยเราไปเสียบแทนพี่เค
อ๋อก็ไม่โอเคนะ
ผมว่าอันเนี้ยไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงนะครับเพราะว่าโดยส่วนตัวบอมเองก็
อืม
ทักษะด้วย skill เนี่ยค่อนข้างจะสู้พี่เขาไม่ได้เลยเทียบไม่เห็นฝุ่นเลยดังนั้นถ้าจะบอกว่าบอมเทียบพี่เขาเหรอโอ้โห เป็นไปไม่ได้เลยครับบอมไม่มีทางเสียบแทนหรือว่าเทียบอะไรได้เลยครับผมว่าเป็นข่าวลือที่คุยกันเองมากกว่า
เออ สำหรับตัวเราได้
ก็รอบก่อนก็พี่สัมภาษณ์ก็เพิ่งจะได้ยินจากพวกพี่ๆครับ
สำหรับตัวเราได้สอบถามผู้จัด สัมภาษณ์
เขาบอมเขายังมาต่อกันอีกว่าเหมือนว่ามีผู้จัดการอะไรไปขอบทนี้ให้บอมแทน
ได้ไหม
จริงเหรอ
อืม
ส่วนตัวบอมว่าไม่หลักจริงๆแล้ว บอมเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องของที่ผู้ใหญ่เขาอาจจะคุยกันครับผมแล้วก็เราอาจจะแบบว่าเมาส์กันไปเองคุยกันไปเองทำให้เกิดข่าวลือแต่ ส่วนตัวบอมคิดว่าไม่น่าจะใช่เรื่องจริงครับ
สำหรับบอมได้มีการไปถามผู้จัดยังครับเพราะวันนั้นก็มีการเริ่มถ่ายละครด้วยอะไรเงี้ยได้ไปถามไอ้
ถามว่า
ผู้จัดละครอะไรเงี้ยว่ามีผมมาแทนใครอะไรเงี้ยไหม
ครับ
อืมหรือว่าไม่ได้ถามอะไรอย่างงี้
คือบอมเองไม่เชื่อด้วยก็เลย
เออ
คือบอมเชื่ออย่างหนึ่งว่าผู้ใหญ่ทางช่องเนี่ยเขาพิจารณาตัดสินอะไรมาให้บอมบอมก็ น้อมรับสิ่งนั้นไปเลยแล้วบอมคิดว่าไม่น่าจะมีข้อแคลงใจว่าแบบว่าเนี่ย ต้องทำให้ไปขอนั้นขอนี้มาบอมคิดว่าไม่น่าใช่เรื่องจริงครับ
อืมแสดงว่าเราก็ไม่ซีเรียสกับเรื่องนี้เนาะ
บอมคิดว่าไม่ใช่เรื่องจริงก็เลยไม่ซีเรียสครับแล้วก็เชื่อใจผู้ใหญ่ทุกคนด้วยครับ
อืม
ครับ ฮะ ผมว่ามันแล้วแต่ขึ้นอยู่กับมุมมองมากกว่าครับ
เออล่าสุดเราเคลียร์ไปสองคนแล้วตอนนี้มีน้ำตาลมาอีกแล้วที่อะไรไปแซวกันในอินสตาแกรมขอเที่ยววงเที่ยววังอะไรจุฑาเทพอะไรอย่างงี้
คือ น้ำตาลเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมช่องแล้วก็ไม่มีอะไรก็เหมือนกับ family เดียวกันแล้วก็ช่วยกันโปรโมทละครเนาะให้แบบว่าทุกคนช่วยมาดูจะได้แบบว่าเรตติ้งสูงๆกัน
คนมองว่าเรากิ๊กกันน้ำตาลขอเราไปเที่ยววังเงี้ยเราก็บอกว่ามาเที่ยวสิอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่กิ๊กครับเป็นเพื่อนๆกันครับ
เออ
โอ้โหเป็นเพื่อนๆกันครับตอนนี้ไม่หลงเสน่ห์ใครเลยครับ
อืม
ตอนนี้เอาจริงๆเนี่ยบอมแบบว่า ด้วยบทใหม่เอาจริงๆยังเล่นได้ไม่ดีเลยอะ
อืม
ไปเวิร์กช็อปมาประมาณ10 กว่าครั้งยังมีปัญหาอยู่เลยเพราะว่าบทยากก็เลย ไม่คิดเรื่องอะไรพวกนี้เลยครับ
ได้คุยกับน้องน้ำตาลบ้างไหมครับถึงเรื่องแบบว่าเป็นข่าวกันอีกแล้วนะกุ๊กกิ๊กกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีคุยฮะก็ถามแล้วก็ขำๆกันขำๆกันแต่ก็ไม่มีอะไรครับ
เออ เรารู้ไหมครับว่าน้องน้ำตาลเขาก็มีเหมือนว่ามีหนุ่มรู้ใจอย่างไผ่พาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อได้ยินมาเหมือนกันนะ
เรากลัวจะมีปัญหากันไหม
<laughs> คือต่างฝ่ายต่างรู้ว่าอะไรเป็นเรื่องจริงก็เลยไม่มีใครซีเรียสอะไรครับก็ขำๆนะไม่มีอะไร แน่นอนครับเป็นเพื่อนกันแน่นอน 100% ครับ
แล้วกับคนอื่นล่ะคะกับสาวนอกวงการล่ะคะ
เพราะว่า กับสาวนอกวงการที่เคยบอกว่าเคยคุยอยู่มีคุยอยู่
พายพาย พายพายเลย
มันมีภาพไม่แบบว่าไม่ซ้ำเลยอ่ะ
ตอนนี้เหรอ
เออ
แบบเปลี่ยนคนตลอดเวลา
พายพาย
ก็เพื่อนๆกันก็เหมือนกับว่าบอมเนี่ย เวลา ไปทำอะไรก็บางทีเพื่อนก็จะคุยกันในไลน์นะส่งไลน์มาว่าเฮ้ยเย็นนี้ใครว่างบ้างอยู่สยามอะไรอย่างนี้ไปเที่ยวด้วยกันไหมบอมก็ไม่ซีเรียสอะไรมากก็ไปครับ
ครับ
เป็นข่าวกับสาวเยอะที่ตอกย้ำความเจ้าชู้ของบอมด้วย
อะไรนะครับ
ตอกย้ำความเจ้าชู้ของบอมหรือเปล่า
ตอกย้ำไม่ใช่พี่ คือจริงๆแล้วจะบอกว่า ไม่มีใครซีเรียสครับทุกๆคนที่คุยก็จะรู้ว่าบอมแบบก็บอกก็ออกตัวอย่างแฟร์ๆว่าเนี่ยบอมเองก็ไม่พร้อมจะแบบว่ามีใครแบบจริงจังนะด้วยเรื่องของงานด้วยของอะไรก็พูดกันอย่างแฟร์ๆครับ ก็เชื่อว่าทุกคนไม่มีใครมองว่าแบบว่าเจ้าชู้หรือไม่ให้ความหวังโดยที่แบบไม่บอกกล่าวอะไรให้การเจ้าชู้
ผู้ใหญ่สั่งห้ามให้เปิดตัว
แต่เราก็ไม่ได้ให้ความหวังใครใช่ไหมครับบอม
อะไรนะครับ
เราได้ให้ความหวังผู้หญิงคนไหนอะไร
ไม่มีนะครับไม่ถึงขนาดแบบอย่างนั้นช่วงนี้บอมเองก็ต้องแฟร์กับตัวเองนะครับ
ผู้ใหญ่สั่งห้ามยังให้เปิดตัวหรือเปล่า
ผู้ใหญ่สั่งห้ามไม่ให้เปิดตัวไหมไม่มีครับผู้ใหญ่เขา ไม่ได้บอกให้สั่งห้ามอะไรครับไม่มีครับ
แล้วก็เรตติ้งตกไหมครับถ้าสมมุติว่ามีข่าวกับสาวๆอะไรเงี้ยเรากลัวไหม
สาวเยอะ
กลัวไหมเหรอ ไม่นะฮะ
จะหาตัวจริงสักคนหนึ่งไหมจะได้ลบภาพแบบความเจ้าชู้แหละ
ตอนนี้เหรอครับ
ตอนนี้
ไม่ฮะตอนนี้บอมคิดว่า แค่เรื่องงานบอมเองยังจะไปแทบไม่รอดเลยฮะยังแบบว่า
เออ
กระตุกกระตักตะกุกตะกักมากๆเลยครับเราพูดถูกไหม
เออเรียกว่าเป็นหนุ่มโสดสบายใจเนาะ
ใช่ครับตอนนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดด้วยครับ
เออโอเคครับ
ขอบคุณมากพี่ครับขอบคุณมาก
บอมรีบไปอ่ะ บอมขอสักครู่แป๊บนึง
ครับขอกล้องนี้หน่อยกล้องนี้หน่อย
มีใครตอบป่ะ
บอมกล้องนี้หน่อย ระวังตายนะ